สวัสดีครับ FC เจอกันลุงหวดกับน้องๆ นะครับผม ไปไหน ไปไหน วันนี้มางานเด็ก ก็อาจับไปนู้นดิ จับนู้น จับนู้น นี่ ไปนั่งนู้นแลน ไอ้ดัก เร็ว กินขนมกันนะ ทางนี่ ให้นี่ อันนี้ก่อน เอาลองขอนั่งให้ดี มานั่งให้ดี นั่งให้ดี สวัสดีดีครับ สวัสดี FC ด้วย สวัสดี FC ด้วย เอาข้างซ้ายครับ โอ้โห ซีสวัสดีเป็นเก่งเลยนะ มา นี่สิ อ่ะ นึ่ง อ่ะ นั่งแลน จักรแลนนะ นะ พอดี ขวา เพื่อนดีๆ มุมมาม เฮ้ย ไอ้หมอม มุมมามนะใหญ่นะ มุมมามใหญ่นะ เอา นั่งลง นั่งลงไป นั่งลง นั่งลง นั่งดีๆ สวัสดี ขวา เนี่ยมันไม่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยทีเรียบปี แต่ดูที่เนี่ยมันไม่เรียบร้อยเนี่ย นั่งให้ดี เอา ทำจับ เอา อยู่งี้ครับ ปีเลิกงานมากับเด็กๆ อย่างนี้นะฮะ มีอะไรมากชีวิตลุงหวด กับหลานนะ เอาไปงด ไปงด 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 งด ทักมีทัก นี่ นี่ เยอะไป เดี๋ยวก่อน เก็บบ้างไอ้สันดานนั่นน่ะ เนี่ยชีวิตลุงหวดครับผม FC ใครติดตามก็ติดตามได้นะฮะ ลุงหวดก็ทำคลิปแบบนี้ครับผมสบายใจดีฮะ อยู่กับน้องหมานี่ยังไม่ครบฝูงนะ เดี๋ยวผมจะพาน้องๆ ไปทำคลิป มันจะเข้าไปทางริมป่าออกนอกบ้านหน่อย FC ขอบคุณมากครับที่ติดตามลุงหวดมาขนาดนี้นะฮะ ใครที่ชอบก็เห็นครับผม FC สำหรับคลิปน้องหมานะ หรือทุกคลิปอะที่ใครชอบลุงหวดประเภทนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามลุงหวดมา คนที่ไม่ชอบก็ขอบคุณอีกครับ <laughs> ลุงหวดคนตรงครับผม ไม่ชอบไม่เป็นไรครับผม ก็คนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้อนุญาตฮะ ไม่เป็นไรครับผม บางทีก็ไม่ชอบนะ FC คนเราไม่ชอบเหมือนกันหมดหรอก บางทีอย่างผมเองยังไม่ชอบเลยนะ อย่างลุงก็บอกตรงว่ายังไม่ชอบ บางทีไปเจอบางคลิปก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่แล้วก็ให้กำลังทีเราไปเห็นหน่อยก็คอมเมนต์กำลังใจเขา ฝากคอมเมนต์ด้วย FC ลุงหวดชอบอ่านคอมเมนต์ครับผม ลุงหวดจบแค่ ป.4 ฮะ พออ่านออกเขียนได้ ฝากคอมเมนต์ติดตาม ฝากคอมเมนต์ไปด้วยนะฮะ ลุงหวดชอบอ่านครับผม และชอบตอบฮะ มีความสุข นั่งลงให้ดีทีเนี้ย เดี๋ยวจะไปดูปลาก่อน ปิ้งทอดปลาด้วย FC ปลาจะไหม้ นั่งลง อ่ะ ทอดปลากันนะ FC เดี๋ยวปลาไหม้ครับผม ปลาไหม้หมดเลยครับผม เดี๋ยวไปดูปลาก่อนนะ FC ปลาไหม้หมดเลย ปลาไหม้หมดเลยครับ FC หมานั่งรอปลา FC นะฮะ ทอดปลาหอมไหม้ไปแล้ว ขอบคุณมากครับที่ติดตาม มีความสุขกับชีวิตให้ทอดปลา วันนี้น้องหมากับลุงก็จะกินปลา ให้ข้าวกับปลากันนะ FC สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ลุงก็ชอบอ่าน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไปจริงนะครับ